เอาอีกแล้วครับทุกคน นักประวัติศาสตร์โผล่มาอีกแล้ว หลังๆนะจะเห็นบ่อยนะ นักประวัติศาสตร์ของกัมพูชาของเขมรเนี่ยได้ออกมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย คืออยากจะบอกว่าถ้าจะดูละครไทยนะครับ ถ้าเขมรถ้ากัมพูชาจะดูละครไทยเนี่ยต้องดูดีๆ แล้วถ้าจะดูแล้วเอามาพูดเพื่อจะอธิบายให้คนอื่นได้ฟังได้รับรู้กัน มันข้อเท็จจริงมันยังไงเนี่ย ก็ต้องหาข้อมูลที่มันแบบลึกๆลึกๆหน่อยนะ ไม่ใช่เอาบางตอนมาแล้วเอามาพูดให้เขาได้ฟังกันครับทุกคนครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวจะพามาดูนักประวัติศาสตร์กัมพูชารายนี้ เขาจะมาพูดเกี่ยวกับไทยว่ายังไงบ้าง สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel คลิปนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคน ที่อยากรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทย คลิปนี้จะพาทุกคนมาฟังชาวเขมรรายหนึ่ง ซึ่งผมตั้งชื่อให้ว่านักประวัติศาสตร์กัมพูชา เขาได้ออกมาโต้นะครับ ว่าประเทศไทยอย่างนั้นประเทศไทยอย่างนี้ครับทุกคนครับ ด้วยความที่ก็ดูละครไทยโบราณเนี่ยเยอะมากเกินไปนะครับ ก็ได้เอาจำบางช่วงบางตอนนั้นมาปะปนมาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ได้อัดคลิปนะว่าตรงนั้นตรงนี้ประเทศไทยแบบนั้นแบบนี้ น่าจะจำบทมานะ <laughs> ผมว่านะดูสมเด็จพระนเรศวรมากเกินไปแน่นอนนะ งงเหมือนกันนะครับทุกคนพยายามต่อไปนะครับ ก็ชอบนะครับที่มีความรักไทยนะครับ ดูหนังไทย แล้วก็มาสอนคนไทยมาบอกคนไทย ตบมือ โอเคครับทุกคนครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ ว่าหนุ่มเขมรคนนี้เขามาโต้แล้วเขามาพูดถึงเรื่องราวของประเทศไทยเนี่ยว่ายังไงกันบ้างครับ มาฟังคลิปนี้กัน
ความเป็นจริงเนี่ยคนไทยหรือว่าสังคมไทยเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรมันมีโมทนาภาพหมายถึงว่ามันมีความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง
อะไรคือ
ว่าสยามไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร
โมทนาภาพครับ
อันนี้ผมเข้าใจ เพราะในความเป็นจริง ความจริงเขารับไม่ได้ไงเขาก็เคลียร์ทิ้ง
อ๋อ
แต่คุณลองรับดู การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 1 ในปี พ.ศ. 2112
โอ้ ความจำดีนะเนี่ย
สยามเสีย หมายถึงว่าสยามเสียเอกราชให้พม่ากี่ปี
ให้พม่ากี่ปี
ณ เวลานั้น สยามต้องส่ง หมายถึงว่าต้องส่ง <coughs> พระโอรสหนึ่งกับพระธิดา คือพระนเรศวรกับพระสุพรรณกัลยา พระสุพรรณกัลยา ณ เวลานั้นพระปุเร็งนองเอาไปทำเป็น <coughs> สนม หรือว่าเขาเรียกว่าพระชายา ส่วนพระนเรศวร
อะไรของเขาอะ
เอาไปเป็นลูกบุญธรรมไปเลี้ยงดู
เอา
อันนี้คือเรื่องจริง และคนที่เจ็บปวดมากที่สุดใครรู้ไหม ทำไมอะ ต้องนึกถึงพระพี่นาง คือ ถ้าไม่มีพระพี่นางเป็นผู้ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อพระองค์ท่าน เพื่อประเทศชาติของท่าน อันนี้เรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องที่สองที่บอกว่า
มาเรื่องที่สองแล้วครับ
สยามไม่เคยเป็นเมืองขึ้นกับใคร
อ่าฮะ
อันนั้นเข้าใจผิด ถึงแม้จะไม่เป็นเมืองขึ้นกับใคร 100% แต่ในทางกฎหมาย สยามตกเป็นเบียของอังกฤษ ในวันที่ 18 เมษา 2300 รู้สึกจะ 89 หรือ 98 เนี่ย <coughs> รัชกาลที่ 4 ได้ลงนามในสนธิสัญญาเบาริง การลงนามในสนธิสัญญาเบาริงเนี่ย สยามเสียเปรียบ แต่ในขณะเดียวกันสยามก็คือมันมีทั้งเสียเปรียบได้เสีย คือเสียเปรียบคือในทางกฎหมาย ในทางการเสียภาษีอย่างเงี้ย คือไม่ได้อะไรเลย แต่ในทางการ <coughs> ค้าอย่างเงี้ย ทำให้สยามเปิดประเทศ คืออังกฤษโจมเข้ามา และก็นี่คือการเสียเอกราช ทั้งนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจว่าอังกฤษเข้ามา คนของอังกฤษหรือว่า <coughs> ทาสของอังกฤษอะ จะทำผิดหรือว่าจะทำอะไรผิดอยู่ในพื้นแผ่นดินสยาม ศาลสยามไม่มีสิทธิ์ในการตัดสิน ไม่มีสิทธิ์ในการทำอะไรเลย ต้องยกให้ศาลอังกฤษ ถามว่าสูญเสียไหม อะไร นี่ผมถามแบบง่ายๆ อะ ถามว่าสูญเสียไหม เอกราชในทางกฎหมาย สูญเสีย ได้กลับมาอยู่ราวๆ 2460 2460 คือในรัชกาลที่ 6 พระองค์ท่านได้นำพาประเทศเข้าไปในสงครามโลกเรื่องที่ 1 และก็ชนะสงคราม แต่ยังไม่ถึง 100% นะ มาได้เอกราชในทางกฎหมาย 100% ในสมัยจอมพล ป. พิบูลสงคราม ในปี พ.ศ. 2481 กลับไปดูได้ กลับไปดูเอกสารได้
นั่นแหละครับ
เป็นยังไงบ้างทุกคน เป็นไง ได้ฟังเรื่องราว ของหนุ่มเขมรคนนี้ ผู้ใหญ่เขมรคนนี้แล้วทุกคน โอ้โห รู้ดีมากเลยนะ เขาแบบรู้ดีมากเลยนะ รู้ดีกว่าคนไทยอีก ทุกคน นะ ดูหนังไทย น่าจะดูหนังไทย ไปเยอะนะ ผมว่านะ ผมว่าจะดูเนี่ยว่าน่าจะดูหนังไทยไปเยอะ เขาเรียกว่านี่แหละครับ รู้จริง รู้ลึก รู้ทุกอย่าง ที่เป็นของคนอื่น แต่ไม่รู้ว่าประเทศตัวเองเป็นยังไง นี่แหละครับ ทุกคน คิดเอาแล้วกัน หลายคนมากเลยนะ ที่ชาวกัมพูชาได้ออกคลิปแนวเนี่ย แล้วพูดถึงสยามพูดถึงไทยสมัยก่อน อย่างนั้นอย่างนี้ประเทศไทยเนี่ย เกิดช้ากว่ากัมพูชา ประเทศไทยไม่เคยประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นของพม่า ประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> หัวจะปวดครับทุกคน เยอะมากนะคนชาวกัมพูชาชาวเขมรที่พูดแนวแบบนี้ทุกคน แต่เสียอย่างเดียวครับ แต่ไม่รู้เรื่องของประเทศตัวเองนะครับทุกคน นี่แหละ เขาเรียกว่าเนี่ยเขาถึงเรียกว่าเนี่ยเขมรอวดเก่งทุกอย่าง แต่ไม่รู้แต่ไม่เก่งในแนวเรื่องของประเทศตัวเอง คือเก่งทุกอย่าง นะครับ เก่งเคลมด้วย นะแล้วเรื่องราวที่เอามาพูดให้ คนไทยฟังเนี่ย ไทยเคยเป็นเมืองขึ้นของพม่ามาก่อน แล้วทุกคนได้ฟังแล้วทุกคนรู้สึกยังไงอะทุกคนนี่แหละครับ นักประวัติศาสตร์ เขมร คนต่อไปที่โผล่ออกมานะ <sighs> งงจริงๆนะครับนี่แหละ แล้วเขาก็ออกมาพูดความจริงนะ เขาก็บอกอีกว่านะ ผมเข้าใจคนไทยนะ ที่เขาภูมิใจในความเป็นไทย ของเขาเนี่ยเพราะเมืองขึ้นของเขาไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครเลย แต่ลองคิดดูดีๆ พวกคุณนะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของพม่านะเนี่ย ผมก็พูดต่อไปแล้วนะตั้งแต่ต้นคลิป <laughs> โอเคจบ ผมเชื่อแล้วว่าคุณ ดูละคร ดูภาพยนตร์ไทยมาเยอะ นะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามละครไทยของเราและเอามาพูดเรื่องราวแบบนี้ให้ได้ฟัง นะครับทุกคนมายังจะมาสอนคนไทยเหรอโอ้ กูละงึดคักงึดแน่ งงจริงๆสำเนียง คนข้างๆบ้านเลยนะเนี่ยสำเนียงแบบนี้ ดีนะที่ยังรู้จัก <laughs> รู้จักไอ้ จอมพลน่ะเอ้ย เราก็บอกว่าสยามนี่ไม่ได้บอกว่าอยุธยา โอเคครับทุกคน มา เรามาฟัง ความคิดเห็นของชาวไทยกันนะครับว่าเขามีความคิดยังไง กับที่เขมรเนี่ยหนุ่มเขมรคนนี้ได้ออกมาพูดเรื่องราวแบบนี้นะครับทุกคนเรามาฟังกันนะครับความคิดเห็นแรกเนี่ยเขาบอกว่า เขาวัดกันที่ปัจจุบันเขาวัดกันที่ปัจจุบันความเป็นจริงคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คนนี้นะครับเขาบอกว่าดีนะที่เรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ไทยดีครับ เรียนรู้เนี่ยต้องเรียนรู้ให้ลึกซึ้งไม่ใช่เรียนรู้เอาอันนั้นอันนี้มาผสมผสานกันไปมั่วตัวอิมุลงตุงนางไปหมด แล้วก็บอกว่ารู้จริงพูดไปมั่วจริงบ้างเท็จบ้างปะปนกันไป งงจริงๆคนนี้นะเขาบอกว่า คุณเรียนมาจากไหนเนี่ยยอมใจจริงๆ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเอานะ ว่าแต่ทำไมพูดไทยชัดจัง น่าจะฝึกมานานฝึกนานจริงๆ พูดไทยชัดขนาดเนี้ย น่าจะฝึกมานานจริงๆนะครับเรียนรู้มาเยอะ เพื่อสิ่งนี้แหละ <laughs> นะเรียนรู้มาเยอะเพื่อสิ่งนี้นะ คนนี้เขาบอกว่า คุณดูหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวร มากเกินไป แล้วคุณก็เอามาพูด คุณสุดยอดจริงๆ เรียนรู้ได้เร็วฝึกได้เร็วจำมาเร็ว <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า นั่นน่ะสิคนไทยเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละไม่เคยปฏิเสธหรือไม่ยอมรับความจริงและไม่เคยเก็บมาแค้นถ้าเป็นแบบนั้นแรงงานพม่าคงไม่ได้เข้ามาทำงานในประเทศไทยเป็นล้านคนหรอก คนนี้เขาบอกว่าใครบอกว่าไทยไม่ยอมรับ คนที่ไม่ยอมรับคือพวกคุณต่างหากเขมรไม่เคยยอมรับตัวเองไม่เคยยอมรับตัวเองว่าตัวเองอ่ะ เคลมตัวเองอ่ะเคลมวัฒนธรรมของไทยทุกวันนี้ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองเลย แม้แต่สมองก็ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ความคิด เจ็บจี๊ดเลยทีเนี้ย <laughs> เจอคอมเมนต์นี้เจ็บจี๊ดเลย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เขาไปเรียน บทไหนมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะบทไหนน่าจะดูหนังพระนเรศวรค่ะ จบ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า ก็รู้ประวัติศาสตร์ไทยเรื่องจริงๆแต่ทำมาเคลมว่าอาณาจักรเขมร คนนี้เขาว่ายุคนั้นน่ะมันยุคอาณาจักรเรียกชื่อเมืองพม่าเรียกไทยว่าโยเดียไทยเรียกพม่าว่าหงสาวดีอีกอย่างสมัยนั้นกองทัพไทยน้อยกว่าพม่าหลายเท่าแต่ไทยก็สู้ขับไล่พวกพม่าออกไปได้แต่เขมรไม่เคยชนะไทยรอจนฝรั่งเศส ปลดแอก เป็นไงล่ะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าการศึกษาของคนในประเทศนี้สำคัญจริงๆนะ จริงๆครับ เรียนน้อยก็แบบนี้แหละครับทุกคนแต่มาเรียนประวัติศาสตร์ของไทยนี่เยอะมากนะไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ของตัวเอง <laughs> ความคิดต่อมานะครับทุกคนคนนี้เขาบอกว่าเขมรเมืองขึ้นสยาม400กว่าปี ท่านไม่เคยพูดเลย พูดบ้างก็ดีนะ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า เมืองขึ้นต้องพูดถึงการมอบตัวโดยการส่งรัฐบรรณาการ อย่างเช่นที่เขมรส่งให้สยามมาก่อน ต่อมานะครับคนนี้เขาพูดว่าทุกอย่างที่พร่ำมาคนไทยรับรู้อยู่แล้ว มีในวิชาสังคมและประวัติศาสตร์ไม่ได้เรียนแค่วันละ2 ชั่วโมงยอมในความมั่นหน้าที่กล้าจะสอนคนไทย มั่นหน้าจริงๆนะคนนี้นะความคิดต่อมาคนนี้ก็บอกว่าพม่าไม่เคยมาปกครองอยุธยาแต่เขมรถูกสยามปกครองมาตลอดหลายร้อยปี คนไทยไปปกครองคนไทยเป็นกษัตริย์ให้เขมรก็หลายคนคนไทยสามัญชนไปปกครองเขมรก็มีไม่นานนี่เอง ความคิดต่อมานะครับคนนี้ครับว่า คุณมีวันอิสระ จากฟรานนั่นเพราะบรรพบุรุษของเขมร เจรจาสันติภาพกับฟรานปลดปล่อยสยาม ออกจากฟรานเคารพบรรพบุรุษเขมร นะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่าเมืองขึ้นคือประเทศที่ถูกปกครองด้วยประเทศที่เป็นเจ้าประเทศราชนั่นหมายความว่าในครั้งบุเรงนองนั้นถูกเพราะบุเรงนองส่ง พระมหาธรรมราชามาปกครอง ซึ่งตอนนั้นเป็นคนพม่าไปแล้ว คนนี้เขาบอกว่านะ พูดจากในหนัง ยังจะกล้ามาสอนคนไทยอีก คนนี้ครับเขาบอกว่าทำไมไม่เอ่ยถึงมาเลบ้างเมืองขึ้นอังกฤษแต่เจริญกว่าไทยเยอะตอนนี้เขารู้ตัวหรือยังว่ากำลังจะเป็นเมืองขึ้นจีนทางพฤตินัย ถูกต้อง อยากให้หนุ่มเขมรชาวเขมรคนเนี้ยได้พูดถึง เขมรกับจีนบ้างนะ เห็นไหม ที่ไอ้ ผู้นำจีนไปเยี่ยมเขมรโอ้โหต้อนรับอลังการมากเลยนะครับทุกคน จัดธงจีนสลับธงกัมพูชาเต็ม ถนนไปหมดเลยอ่ะ โอ้โหเขาจัดยิ่งใหญ่มากเนี่ยต้อนรับผู้นำจีนเนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคน นี่แหละ ทุกคน <sighs> จะเอาข้อมูลไหนมาคะ ลุงเอ้ย ไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใครลุงคนเขมร ไหมนี่ตกลง ยังไงดี จะบอกว่าไทยแบบนั้นแบบนี้ศึกษามาดีๆก่อนก็ดีนะก่อนจะมาพูด เรื่องราวของคนอื่น ศึกษาประเทศของตัวเองก่อนดีไหมครับ คนนี้เขาว่า ลุงคนนี้ น่าจะไม่ใช่กัมพูชานะครับน่าจะเป็นชาวเขมร ผมคิดต่อมานะครับคนนี้ว่ากี่ร้อยปีแล้วดูหนังมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เกือบเหมือนคนเรียนหนังสือแล้วแต่ยังไม่เรียน แสดงว่ายังดูหนังไม่จบหลับก่อนแน่นอนเลย เป็นไงบ้างครับทุกคน ได้ฟังแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ โอเคครับ ทุกคนมีความคิดยังไงเนี่ยคอมเมนต์เลยนะ ผมคอมเมนต์ดีละครับคอมเมนต์ดีๆล่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ กลับไปดูหนังให้จบนะ ลุง ไปดูให้จบหลายๆตอนนะอย่าเผลอหลับก่อนนะครับ ไปดูเยอะๆหนังไทยมีเยอะนะ